กันวันนี้อาจารย์ราเชนอายุ68ละย่าง69จะมาผ่าเนี้ยต้มคงเป็น
อารมณ์แน่วแน่ ที่จะส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีการส่วนตัวเรือก็มีลวดลายที่สวยงามตลอดจนถึงหางเรือด้วยนะครับเป็นหางพญานาค
เป็นเนี้ยพญาครุฑก็ดีเนี้ยพรภูมิก็ดีเนี้ยของ
เชิญทุกท่านตรงกลางนะครับเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพวกเราทุกคนครับสาธุพร้อมกันนะครับสาธุ พระเดชพาเวอร์ มอบงบประมาณสนับสนุนผ่านไปยังสมาคมเรือแข่งจังหวัดน่าน สืบสานประเพณีการแข่งเรืออันยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวน่านขอบคุณไทยวัสดุครับ เรือของจังหวัดน่านครบหลากหลายให้บ้านคุณกับ Global House Call Center ที่ 1160 ก็ขอขอบคุณ กราบขอบคุณท่านเทวาปัญญาบุญครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านสุรพลคำขวัญแรกสุดเลยในการต้อนรับอาคันตุกะผู้มาเยือนหลายท่านก็ทราบจากสื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียว่าจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวประสงค์จะกลับมาเยือนซ้ำมากที่สุดแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้เป็นจุด
ผ่านพระเดชพระคุณ พระวชิราภินันท์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างค้ำ วรวิหาร เจ้าคณะอำเภอบ้านหลวง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน คณะกรรมการจัดงาน ท่านผู้มีเกียรติ คณะฝีพายเรือแข่ง ราชมาลี ทั้ง5ประเภท ปากเขี้ยวงอโง้งงอนสูง ลำตัวสลักลายสวยงามอย่างวิจิตรฝีพายตั้งแต่ 35 คน ถึง 40 คน ประเภทเรือเล็ก
การพระเดชพระคุณเจ้านะครับทุกรูป ท่านนายกเทศมนตรี ท่านสุรพล เทียนสุขนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่าน สมาคมเรือแข่งจังหวัดน่านนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับคณะกรรมการจัดงานท่านในพื้นที่จังหวัดน่านได้ บอกกล่าวขึ้นไปนะครับได้ให้จังหวัดได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ทานสลากภัตวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารนะครับประจำปี พุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วม 3 2 1ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ งานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านชิงถ้วยพระราชทานทานสลากภัตวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารประจำปี 2567 ครับ
ค่ะ อีกสักครู่ค่ะเราก็จะได้ชมความมันบนสายน้ำน่านนะคะว่าใค ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศกับการแข่งเรือประเพณีจังหวัดน่านชิงถ้วยพระราชทานทานสลากภัตวัดพระธาตุช้างค้ำ
ดูเหนือพัฒนาสายน้ำทิศตะวันตกครับเป็นเรือเอกลักษณ์น่านนะครับตอนนี้พี่น้องบ้านดูเหนือพัฒนาจะอยู่ตะวันตก นะครับ แล้วก็แม่บัวไหลสายน้ำทิศตะวันออก
แทนสมชื่อว่าจะได้แม่บนเหลียวบ้านดูเหนือมันนะบ้านดูเหนือมันนะเข้ามาอัดขึ้นมาเองกันขึ้นมาว่าจะได้ตอนนี้แม่บัว ไหลหนี
บัวไหลบัวไหลเอาแล้วบัวแดงจะไหลขึ้นไปบัวแดงจะไหลขึ้นไปบัวแดงเอาแซงขึ้นไปเอาแล้วตอนนี้ต่างคนต่างต่างคนต่างเลยสายน้ำทางที่เราบัวไหลหนีขึ้นไปหมดแล้วหนีขึ้นไปแล้วสายน้ำตะวันออกข้อหนีแล้วข้อหนีเราจะหนีไปไหนบัวไหล
เอาละจะได้ไหลฟ้ากันเข้าเส้นชัย กรรมการจับของสีน้ำเงินครับสายน้ำทิศตะวันตกนะครับเป็นเทพสิทธิพรเฮียใหม่เอี่ยมอ่องของพี่น้องบ้าน
เน้นความเร็วสูงนะเจ้า
ครับโออยู่พูดนะครับโอจะอยู่พูดปื้อกันของ
นะครับกรรมการสมาคมนำเลยแต่ละเทศนะครับไปพอแล้วนะครับกะฮือพานเลยเนี่ยเป็นเนี่ยเอกลักษณ์สำหรับฝีพายนั่นนะครับก็ขออนุญาตการเรียนว่าฝีพายของบ้านน้ำคกใหม่นั่นคือแต้มสาม